สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือว่าบัตรคนจนล่าสุดนะครับ รับเงิน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเงินวงเงินย้อนหลังจุกๆไปเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครมีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทบ้างนะครับ เราไปเช็คกันเลยครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับ สำหรับคนที่ผ่านการอุทธรณ์ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะได้รับวงเงินย้อนหลังทั้งสิ้นนะครับ รวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับการซื้อของจากร้านตรงฟ้านะครับ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากที่กระทรวงการคลังประกาศผลพิจารณา คุณสมบัติลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะครับ รอบอุทธรณ์ไปเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วนั้นนะครับ พร้อมกับเปิดให้คนที่ผ่านเกณฑ์นะครับ รอบอุทธรณ์ยืนยันตัวตน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ โดยกรอบการยืนยันตัวตนนะครับ จะแบ่งออกเป็นรอบๆทั้งสิ้นนะครับ ห้ารอบดังนี้นะครับ ยืนยันตัวตน สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง กรกฎาคม ก็ได้รับวงเงินย้อนหลัง เก้าร้อย บาท ซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับ ได้รับไปแล้ว วงที่สองก็คือยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม ใช้สิทธิ์ หนึ่ง สิงหาคม ก็ได้รับแล้วนะครับ วงเงินย้อนหลัง หนึ่งพันสองร้อย บาท และรอบถัดไปนะครับ คือยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เริ่มใช้ เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับวงเงินย้อนหลัง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ รวมทั้งสิ้น ห้า เดือนนะครับ เดือนละ สามร้อย บาท เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รอบถัดไปก็จะเป็นยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ถึง ยี่สิบหก กันยายน เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้รับวงเงินย้อนหลังทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อย บาท ย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนกันยานะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หก เดือนนะครับ แต่สำหรับใครที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไปนะครับ ก็จะไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลังแล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นรอบเก็บตกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ยืนยันตัวตนครับ ก็ให้ไปยืนยันตัวตนนะครับ รีบยืนยันตัวตนเลยนะครับ ถ้าหลังจากวันที่ ยี่สิบหก กันยายนไปแล้วเนี่ย ก็ท่านจะไม่ได้รับวงเงินย้อนหลังแล้วนะครับ ก็จะถูกจะเสียสิทธิ์เปล่าๆเลยนะครับ สำหรับวงเงินที่จะได้รับแล้วก็จะเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ จากร้านธงฟ้าเดือนละสามร้อยบาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอบอุทธรณ์นะครับ ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหานะครับ ก็จะได้รับวงเงิน โอนเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ วันที่ หนึ่ง กันยานะครับ โดยท่านจะได้สิทธิ์ย้อนหลังทั้งสิ้น ห้า เดือน วงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายนนะครับ ที่กระทรวงการคลังจะโอนเงินให้นะครับ เข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเนี่ย สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเดือนกันยายนนะครับ จะ ไม่ได้รับวงเงินย้อนหลังแต่อย่างใดนะครับ ยกเว้นกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ และผ่านการพิจารณาเท่านั้นนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายนเนี่ยมีวงเงิน เข้ากระเป๋ากี่บาทนะครับ ใช้จ่ายอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้รับวงเงินค่าสินค้าอุปโภคบริโภคคนละสามร้อยบาทต่อเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบบาทต่อสามเดือนครับ ต่อไปก็วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท โดยต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยจะต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธกส.ก่อนนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์ ซึ่งจะมีการแบ่งจ่ายก็คือ แปดร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ สิบ ต่อไปก็เงินเพิ่มอีก สองร้อย บาท ก็จะโอนเงินเข้าทุกวันที่ ยี่สิบ นะครับ เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูก พร้อมเพย์ ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ต่อครัวเรือนต่อเดือน ต่อไปเป็นส่วนลด ค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ก็เหมือนทุกๆเดือนที่ผ่านมาเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ